ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Ringside การเมืองนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าประเด็นกัญชาเนี่ยเป็นประเด็นที่สังคมกำลังให้ความสนใจนะครับมีการชุมนุมเกิดขึ้นบริเวณทำเนียบรัฐบาลแล้วนะครับเพื่อกดดันไม่ให้มีการนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาฟังมุมมองฟังเหตุผลนะครับในมุมของคนที่ต่อสู้เพื่อกัญชามาหลายปีนั่นก็คือทางด้านของคุณประสิทธิ์ชัยหนูนวลเลขาธิการกลุ่มเขียนอนาคตกัญชาไทยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ประสิทธิ์ชัยครับเราต่อสู้พี่ประสิทธิ์ชัยเนี่ยต่อสู้เพื่อกัญชามากี่ปีแล้ว
จริงก็ประมาณสัก สี่ห้าปีนะครับที่แบบ
เออ
จริงๆจังๆอยู่เนี่ยครับ
ครึ่งทศวรรษ
ครับ
กับการต่อสู้เพื่อ เพื่อกัญชา
ครับ
ถามว่าทำไมเราจะต้อง ทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อเจ้าพืชชนิดนี้ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยพอเราทำงานสังคมมานานเนี่ยเราเห็นว่าปัญหาสุขภาพเนี่ยมันคือปัญหาเศรษฐกิจ
อืม ครับ
แล้วเราเห็นการล่มสลายของคนที่ ใช้เงินเก็บจำนวนมากเนี่ยไปกับการรักษาโรคร้ายแล้วหมดสิ้นสิ้นเนื้อประดาตัว
ครับ
และที่มันลำบากไปกว่านั้นก็คือคนที่ไม่มีเงินเลยในการรักษาโรคมะเร็ง
ครับ
แต่ยากัญชาหรือสมุนไพรแทบทุกชนิดนะครับมันเป็นคุณค่า ที่สามารถแทนยาแผนปัจจุบันได้ในหลายโรคแต่ในขณะเดียวกันนะครับมันมีราคาถูก และที่สำคัญคือเราปลูกได้ครับ ความมั่นคงทางยาจึงกลายเป็นเรื่องสำคัญที่สุดงั้นสำหรับผมแล้วกัญชามันคือยาไม่ว่าเราจะบริโภคยานี้ด้วยการสูบด้วยการหยอดใต้ลิ้นหรือด้วยการกินแต่กัญชามันคือยาเมื่อไหร่เราใช้ยาเกินขนาดก็เกิดเอฟเฟกต์เชิงลบได้เมื่อไหร่เราใช้ยาที่อยู่ในระดับพอดีมันก็เกิดประโยชน์ได้มันคือยาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราไม่ควรที่จะเอายาเนี่ย ที่มันรักษาคนไปเป็นยาเสพติด ปัญหาที่มันเกิดเอฟเฟกต์เชิงลบจากกัญชาเนี่ยมันใช้วิธีการควบคุมได้หมดอะไรเงี้ยครับงั้นเราคิดว่าถ้ากัญชาถูกกฎหมาย ถ้าเราสู้ให้กัญชาอยู่กับประชาชนได้เนี่ยความมั่นคงทางยาจะเกิดขึ้นยังไม่นับเศรษฐกิจที่ประชาชนจะได้จากกัญชาเยอะแยะมากมายเลยอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่าเรามีข้อมูลหรือเรามีหลักฐานที่เข้มแข็งไหมในการยืนยันในสิ่งที่พี่ประสิทธิ์ชัยพูดว่าตรงนี้เนี่ยมันคือมันคือยาเพราะว่าอีกฝ่ายเขามองว่ามันคือยาเสพติด
ประเด็นสำคัญก็คือว่าในหมอพื้นบ้านเนี่ยนะครับ
ครับ
เราพูดเฉพาะในพื้นที่ในในช่วงในช่วงบริบทจังหวะนี้ครับมันก็มีตำรายาหมอพื้นบ้านอยู่
ครับ
ก่อนที่จะประกาศเป็นยาเสพติดในภาคใต้เนี่ยตำราหมอพื้นบ้านแทบทุกชนิดเนี่ยนะครับผสมกัญชา
ครับ
และเวลาพูดกัญชาหมายถึงกัญชาทั้งห้า นะครับไม่ได้หมายถึงดอกกัญชาอย่างเดียว เพราะฉะนั้นในตำราเนี่ยหนังสือบุตรนะครับในภาคใต้มันมีอยู่ในอีสานยิ่งมีมากไปอีกในภาคกลางในภาคเหนือก็มี
ครับ
พอเราไปศึกษาประวัติศาสตร์ต่างประเทศเนี่ยมันพบว่ามันมีประวัติศาสตร์ หนึ่งหมื่น ปีมาแล้วนะครับเกินหมื่นปีด้วยซ้ำไปในระดับพันปีเนี่ยเราเจอตำรายากัญชาเยอะมากในอียิปต์หรือว่าในจักรพรรดิจีนก็ดีนะครับ
อืม ครับ
หรือแม้กระทั่งในเมืองไทยเนี่ยสมัยพระนารายณ์ตำรายากัญชาสามร้อยตำรับอะไรเงี้ยครับ ทั้งหมดเนี่ยในประวัติศาสตร์และในปัจจุบันนะครับในหมอพื้นบ้านประเทศไทยก็มีตำรายาและในปัจจุบันนี้เองมีการใช้กัญชารักษากันอยู่
ครับ
โดยเฉพาะกลุ่มของสายเขียวนะครับที่ทำยากัญชามาตั้งแต่ผิดกฎหมาย ในปัจจุบันนี้พวกผมและเครือข่ายหลายคนทั่วทุกภาคเนี่ยนะครับเราก็ทำน้ำมันกัญชา ทั้งขายทั้งแจกให้กับผู้ป่วยซึ่งไม่มีเงินในการซื้อยาด้วยนะครับอันนี้ก็ยังก็ยังคงรักษาอยู่แม้ว่าแพทย์แผนปัจจุบันจะบอกรักษาไม่ได้แต่เรารักษาแล้วหาย อย่างเงี้ยครับเราเราก็คิดว่ากัญชามันคือยาเพราะเราไม่ได้พูดมาในนามทฤษฎีเราพูดมาในนามว่ามันเกิดผลจริงๆไม่รู้กี่ชั่วอายุคนแล้วแล้วเราก็เชื่อมันตามนั้นเราเราเราไม่รู้หรอกว่ามันมีสารอะไรอยู่บ้างแต่มันรักษาหาย
อืม ครับนะครับ คือตอนนี้มันกำลังเป็นการต่อสู้ ระหว่าง การแพทย์ พื้นบ้าน การแพทย์ภูมิปัญญา กับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือการแพทย์ณปัจจุบัน การแพทย์ สมัยใหม่
ครับ
ถามว่าแล้วเราจะไปโน้มน้าวเขายังไงอ่ะ
คือคือผมคิดว่าโดยหลักการของประเทศนี้ในการดีไซน์ระบบสาธารณสุขของประเทศเนี่ยจะต้องไม่ผูกขาด
อืม ครับ อืม
ปัจจุบันเนี่ยเราดีไซน์ผูกขาดการรักษาสุขภาพผูกโยงกับการแพทย์แผนใหม่หมดเลย
ครับ
ไม่ว่าใครจะเจ็บป่วยด้วยโรคอะไรต้องเข้าสู่โรงพยาบาลหมดนะครับความดันเบาหวานนะครับโรงพยาบาลนั้นพุทธอำเภอต่างจังหวัดเนี่ยมีเยอะเต็มไปหมดเลย
ครับ
มันก็เป็นมันเป็นก็มันก็เป็นกระบวนการที่ที่เรารู้สึกว่า ถ้าสมมติว่าเราใช้ยา กัญชาแทนยาพวกนี้ได้นะครับมันก็จะทำให้
อืม
ลด การเจ็บป่วย ลด เขาเรียกว่าภาระที่เราจะต้องไปซื้อยา
ครับ
และที่สำคัญเนี่ยนะครับคือคือถ้าสมมติว่ามันมันมันอยู่บนดินเนี่ยเราสามารถที่จะผลิตตำราเนี่ยนะครับหรือฟื้นตำรายาที่มันถูกหายไปแล้วเนี่ยกลับ กลับมาใหม่ให้อยู่กับในวิถีชุมชน
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับผมคิดว่า ถ้าในอนาคตเนี่ยเราได้วิจัยเพิ่มขึ้นไปอีกเนี่ยมันก็ยิ่งค้นพบ
ครับ
สารหรือว่าส่วนผสมที่มันจะนำมารักษา ทั้งในเชิงสกินแคร์และในเชิงยาได้ด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ นะครับ อ่ะ อีกฝ่ายหนึ่งเขามองว่าต่อให้เอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติด มันก็ยังใช้ในทางการแพทย์ มันก็ยังใช้ในทางสาธารณสุขได้
ครับคือคือในประเด็นนี้เราต้องไปดูกฎหมายครับในกฎหมายประมวลยาเสพติดเนี่ยผมจะยกตัวอย่างสัก
ครับ
สองสาม ประเด็นนะครับประเด็นแรกเนี่ยนะครับ
ครับ
ในกระมวลยาเสพติดให้อำนาจผู้อนุญาต
อืม
อนุญาตให้กับผู้ใด
ครับ
ที่จะครอบครองหรือปลูกยาเสพติดประเภทห้าก็คือกัญชา
ครับ
กฎเกณฑ์ทั้งหมดเนี่ยเขาเป็นคนออก
ครับ
มาตรานี้นำไปสู่อะไรนำไปสู่การผูกขาด
ครับ
มาตราถัดมาเนี่ยเวลาจะใช้ทางการแพทย์ในพรบยาเสพติดต้องให้แพทย์สั่ง
ครับ
ประเด็นถัดมาเวลาเราจะไปซื้อเนี่ยหรือใครจะปลูกจะแปรรูปและขายกัญชาต้องมีเภสัชกรเป็นอำนาจของเภสัชกร
ครับ
เราดูจิ๊กซอว์สามตัวนี้นะครับคนปลูกคือบริษัทยา
อือฮึ
เพราะส่งสเปคหรือกลุ่มทุนใหญ่ๆที่ดีลกับโรงพยาบาลหรือสถาบันการศึกษา
ครับ
หมายความว่ายาที่ผลิตออกมาเนี่ยจะต้องผลิตออกมาที่ตรงตามมาตรฐานทางการแพทย์เพราะไม่งั้นแพทย์ที่มีอำนาจสั่งจ่ายไม่สั่งจ่าย
ครับ
แพทย์ที่มีอำนาจสั่งจ่ายแล้วเนี่ยครับเภสัชกรที่จะจ่ายน้ำมันกัญชากับผู้ป่วยถามว่าเอาจากไหนเอาจากบริษัทยา
ครับ
กลไกเหล่านี้คือเอื้อประโยชน์กันเองในกลุ่มของพวกเขาเอง
ครับ
ถามว่าภาวะอย่างเงี้ยมันก่อผลกระทบต่อประชาชนอย่างไรหนึ่งราคายากัญชาจะแพง
อืม ครับ
เดิมเนี่ยห้าร้อยหรือแจกฟรีอย่างถ้าอยู่ในกลไกนี้อย่างน้อยก็ ห้าพัน
ครับ
ทำไมจึงเกิดอย่างนี้นะครับมันมีบทเรียนในประเทศอังกฤษที่รัฐบาลทำแบบนี้เดี้ยเลยนะครับปรากฏว่าคนอังกฤษไม่ได้ใช้ยากัญชาเพราะว่า
อืม ครับ มันแพงอ้อ
มันแพง ทีนี้เนี่ย พอ อันที่สองต่อให้มันมียากัญชาอยู่แต่หมอจะสั่งเหรอครับ
ครับ
หมอในแผนปัจจุบันอคติกับกัญชาโดยส่วนใหญ่
อืม
นะครับแล้วยากัญชาที่หมอสั่งเนี่ย ที เอช ซี เท่าไหร่
ครับ
ในบรรดาพวกผมจะพูดว่า ที เอช ซี เท่าไหร่ ศูนย์จุดสอง คุณรักษามะเร็งไม่มีทางหาย
อือฮึ
คุณต้องใช้ ที เอช ซี ที่มันเข้มข้นเหมาะกับโรคนั้น
ครับ
โรงพยาบาลก็ไม่จ่าย
อือฮึ
อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคุณสมบัติในการรักษาโรคมันก็ไม่หาย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเนี่ยต่อให้มีโอกาสใช้เนี่ยนะครับแต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ใช้เพราะขึ้นอยู่กับใบอนุญาตแพทย์
อืม
ต่อให้มีใบอนุญาตมาแล้วเนี่ยต้องไปซื้อในราคาแพงและไม่รู้ว่ากัญชานั้นเนี่ยปลอดภัยจริงหรือเปล่า
อา ครับ
อะไรเงี้ยครับก็จะเกิดผลกระทบเป็นลูกโซ่ครับ
ครับ อืม นะครับ ก็คือว่าถ้าเราล็อกให้ทุกอย่างมันกลับไปอยู่ในมือการแพทย์หมด
ครับ
การใช้มันก็ยากลำบาก
ยากลำบาก
ผู้ที่ต้องการจะใช้ก็แทบจะไม่มีโอกาส
ใช่ครับ
ได้เจ้าสิ่งนี้ ได้เจ้ากัญชามาช่วยในการเยียวยาชีวิตเลย
ใช่
คุณพี่ครับ แต่ว่าคือถ้าฟังจากมุมมองของพี่ประสิทธิ์ชัยเนี่ย กัญชาก็คือยาสมุนไพรเนาะ
ใช่ครับ
ปลูกกันได้ตามบ้าน ใช้กันได้ตามครัวเรือนแล้วก็ใช้กันมานาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยเขามองเป็นยาเสพติดทำไมเขาถึงมองกัญชาแบบนั้น
ครับ
ทำไมเขาถึงมองว่ากัญชา ใช้แล้ว เดี๋ยวก็ง่วง เดี๋ยวก็คลั่ง เดี๋ยวก็ควงมีดไปฆ่าคน
ครับ
แล้วสังคมเชื่อแบบนั้น เพราะอะไร
ครับ คือที่ผ่านมาสองปีเนี่ยมันไม่มีงานเชิงบวกเผยแพร่ออกมาเลยมันมีแต่งานเชิงลบ
อืม
คือผมยกตัวอย่าง เรื่องข่าวคลั่งแล้วกันนะครับมันมีคลั่งออกมาเยอะเลยเนี่ยทีนี้เราเราในวงการกัญชาเราก็สงสัยครับว่ามันมีคนแสดงตัวเป็นสายเขียวเนี่ยเป็นพันคนใน
ครับ
Facebook ตอนนี้ว่าสูบมาสิบปีสูบทุกวันทำไมไม่คลั่งเสียทีคนพวกนี้
อืม ครับ
ใช้มานานเป็นสิบปีแล้วใช้ทุกวันผมใช้มาเจ็ดปีเจ็ดแปดปีแล้วแล้วผมช่วงหลังผมใช้ทุกวันทำไมผมไม่คลั่งเสียที
ครับ อืม
แต่ทำไมมันมีข่าวคลั่งสูบกัญชาออกมาเป็นระยะแล้วพอเราไปสืบทราบนะครับผมยกตัวอย่างสองกรณีกรณีแรกที่เด็กข่มขืน
ครับ
สูบกัญชาแล้วข่มขืนพอไปสืบทราบหมายถึงว่าตำรวจไปสืบสวนตามข่าวเนี่ยปรากฏว่าไม่ได้สูบกัญชาหรอกกลัวแม่ด่า
อืม
อ้างว่ากัญชา
อ๋อ ครับ
อันที่สองฆ่าคนตายตำรวจไปสอบสืบสวนพับเนี่ยนะครับปรากฏว่าใช้กัญชาเมื่อปีที่แล้วหนึ่งครั้งก็ไม่ได้เกี่ยวกับกัญชาเลยแต่ว่ากัญชา
ครับ
ก็กลายเป็นจำเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากเรียกร้องต่อสังคมก็คือว่าดูข้อเท็จจริงก่อนนะครับ
ครับ
ตอนนี้กัญชาเนี่ยที่กลายเป็นความวิตกของสังคมเนื่องจากว่ามันมีแต่ข้อมูลด้านลบออกไป
ครับ
แล้วกัญชามันเป็นยาเสพติดในความรู้สึกของคนมานาน
อือฮึ
สองอันนี้ผสมกันเนี่ยทำให้กัญชาเนี่ยกลายเป็นเชิงลบในความรู้สึกของคน
ครับ
ทั้งๆที่หลายคนไม่เคยมีเห็นแม้กระทั่งต้นกัญชาไม่เคยใช้แม้กระทั่งยากัญชา
อืม ครับ
และก็ไม่เคยอ่านแม้กระทั่งตำราวิจัยกัญชาเลยแต่ก็สรุปไปเลยว่ามันคือยาเสพติดเพราะว่าความหวาดกลัวที่สร้างขึ้นประกอบกับกฎหมายบังคับมานาน
ครับ
อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นการแก้จึงยากลำบากแต่แต่เราในฐานะสายเขียวเรายืนยันว่าสิ่งที่ออกมาเนี่ยมันผิดเพี้ยนหมดเลย
ครับ
ผมยกตัวอย่างที่มันผิดเพี้ยนที่ชอบอ้างกันนะครับก็คือว่าสูบกัญชาและเป็นโรคจิต
ครับ
อย่างเงี้ยครับ งานวิจัยในต่างประเทศก็ยืนยันว่ากัญชามีคุณสมบัติในการรักษาโรคพวกนี้
ครับ
นะครับแต่มันมีงานวิจัยล่าสุดนะครับที่เผยแพร่กันแล้วก็เป็นการตกตะลึงมากก็คือว่า กระทรวงสาธารณสุขนะครับเอาข้อมูลปลอม
อืม
มาพูดอ่ะ คือหมายถึงว่าคุณบอกว่าคุณเป็นโรคจิตเท่านี้ใช้ งบประมาณในการรักษาเท่านี้
ครับ
แต่ไอตัวเลขเท่านี้ที่คุณเอามาเนี่ยที่มาของตัวเลขคืออะไร
อืม
ปรากฏว่ามีนักศึกษาปริญญาเอกไปวิจัยเนี่ยบอกว่าตัวเลขนี้มันผิดพลาดหมดเลยจากการวินิจฉัยของโรงพยาบาลเพราะมันมีอคติ
อืม ครับ อืม ๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ข้อมูลเหล่านี้ครับที่มันออกมาในขณะนี้มันมันประกอบไปด้วยอคติ
ครับ
หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราคิดว่า อันนี้ก็กลับกลับมาสู่สิ่งที่ที่เรารู้สึกว่า สองสาม ปีเนี่ยทำไมไม่เกิดเรื่องนี้สักทีคือมาคุยกันสักที
เออ
เอาข้อเท็จจริงมาคุยกันสักทีไม่เกิดสักทีอะไรเงี้ย
ๆอันอันนี้เราเคยประสานกับกระทรวงสาธารณสุข หรือทางด้านของคุณสมศักดิ์เทพสุทิน เพื่อเข้าไปคุยกับอีกกลุ่มหนึ่งไหม
คือ
เพราะเหมือนอีกกลุ่มหนึ่งได้รับการต้อนรับในห้องนะ
ครับ
เปิดแอร์เย็นฉ่ำ พูดเต็มที่ เราเคยประสานจะเข้าไปคุยแบบนั้นบ้างไหม
จริงๆเราไปยื่นหนังสือแล้วก็คุยกันในห้องโถงใต้ถุนอาคาร
เออ
ยังไม่เคยได้ไปคุยกับ รัฐมนตรีสมศักดิ์
ครับ
คือตอนที่ไปยื่นนะครับเราก็พูดชัดเจนว่าตั้งกรรมการร่วมเพียงแต่ว่าสิ่งที่รัฐมนตรีสมศักดิ์
ครับ
สัมภาษณ์ออกสื่อตลอดเวลาคือ process นี้ไม่ใช่เป้าหมายเขา
อืม
เป้าหมายเขาคือเอาไปยาเสพติดเพราะฉะนั้น process ที่เขาทำคือจะเขียนกฎหมาย กฎกระทรวงยังไงให้สอดคล้องกับพรบยาเสพติดนั่นคือ
ครับ อืม
way เขา ส่วน way เราเนี่ยตั้งกรรมการร่วมแล้ววิจัยร่วมก่อนแล้วก็มาตัดสินเนี่ยเขาไม่เอา
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าไปคุยกับเขาเนี่ย ไม่มีประโยชน์
อืม
นะครับก็เลยต้องมาคุยกับคนที่มีอำนาจสูงสุด ถามว่าเคยประสานไปคุยส่วนตัวหรือว่าไปคุยแบบ ในห้องประชุมเนี่ยนะครับก็ยังไม่เคยเป็นกิจลักษณะนะครับแต่ว่าไปยื่นหนังสือแล้วก็ได้คุยกันตรงนั้นแล้วด้วยครับแล้วหนังสือก็แสดงเจตนารมณ์ชัดเจนว่าประชาชนเสนอ
ครับ เออๆ ครับ
process ร่วมกันนะครับ
ครับ แล้วในอนาคตเราจะลองยื่นหนังสือไปขอเปิดใจเคลียร์กันหน่อยไหม
คือในในขณะนี้ครับเรายื่นหนังสือไปยังนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับ
เออ ครับออกไปนายกเลย
ไปนายกแล้วเมื่อวานยื่นแล้วนะครับแล้ววันนี้ก็ก็อยู่รอคำตอบเนี่ย
ครับ
ด้วยข้อเสนอเดียวกัน
ครับ
คือถ้าเราเสนอว่าให้คุมโดยพรบแต่ถ้ารัฐบาลบอกว่าคุมโดยพรบเนี่ยมันไม่ใช่แนวของรัฐบาล
ครับ
เราเสนอ step ที่สองคือ process ร่วมฉะนั้นก็ให้งานวิจัยมันตัดสิน
อืม
เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราเรียกร้องคือกรรมการร่วมครับแต่ถ้ารัฐบาลบอกว่าข้าพเจ้ายอมแล้วที่จะเป็นพรบเนี่ยซึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะโปรเซสตอนนี้มันไปอีกแบบหนึ่ง
ครับ ครับ
ต้องตั้งกรรมการร่วมครับ
อืมอืมอ่ะ ผมถามนิดนึงคือเราต่อสู้กัญชามา หกเจ็ด ปีแล้วเนี่ยเรามีเคสดราม่าที่อยากจะนำเสนอให้กับสาธารณชนได้รับทราบไหม
ผมผมเรียนโดยภาพรวมและบางเคสนะครับโดยภาพรวมเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่ออกมาตั้งแต่ปลดล็อกนะครับไม่ว่าเด็กจะเสพกัญชาอะไรก็ดีนะครับถ้าลองสังเกตได้ดีว่ามันมีหลายคลิปที่เป็นการเซตมา
อืม ครับ อืม ครับ อืม
คนสายเขียวจะรู้ว่าอาการเมากัญชาเป็นยังไงหลายคลิปเนี่ยเป็นอาการของคนแบบเมาเหล้า
ครับ
เพราะฉะนั้นอยากอยากเรียนต่อทุกท่านว่าต้องพิจารณาแบบโดยข้อเท็จจริงนะครับ
อืม
เคสเนี่ยนะครับ ที่ ที่อยากจะยกตัวอย่างนะครับจริงๆมันอาจจะไม่เป็นข่าวนะครับแต่ว่าอยากยกว่าที่บอกว่ากัญชาเป็นยาเสพติด
อ่าครับ
ในความเป็นจริงเราเจอเคสหลายเคสมากที่เด็กที่ติดยาบ้านะครับ
ครับ
แล้วใช้กัญชารักษาแล้วหายครับ
อืม
เพราะฉะนั้นที่บอกว่ากัญชามันคือยาเสพติดนะครับมันเป็นไปไม่ได้เลยผมยกตัวอย่างนี้ผมผมสูบกัญชามาเจ็ดปีนะครับ
ครับ อือฮึ
ผมไม่ได้สูบกัญชาวันไหนก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราจะมีว่าทำ reset ก็คือว่าเราจะหยุดเจ็ดวันสิบห้าวันแล้วแต่นะครับในการในช่วงการใช้ก็ไม่มีปัญหาแม่ผมเนี่ยอายุเจ็ดสิบเจ็ด
ครับ
ติดชาเย็น
ครับ
แล้วก็ไม่สามารถหยุดได้แม้แต่วันเดียวครับ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดเรื่องความเสพติดเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายตัวที่เสพติดแล้วสิ่งที่เราเรียกร้องมาตลอดเวลาคือลองเทียบกับบุหรี่และแอลกอฮอล์ดูซิ
ครับ
ว่ากัญชามันระดับไหนอะไรเงี้ยครับ
อืม
ถ้ามันไม่ได้ร้ายไปกว่าก็ใช้กฎหมายปกติควบคุมสิ
ครับ
อะไรประมาณนี้คือคือผมคิดว่าก็ก็ต้องต้องมาถกกันให้มันตกผลึกเนี่ย
อืม ขอถามนิดนึงทำไมทำไมอีกฝ่ายหนึ่งเขาถึงได้มองกัญชาเป็นผู้ร้ายทั้งๆที่บุหรี่เหล้าพี่ประสิทธิ์ชัยบอกว่ามันอันตรายกว่า
ผมมองในสองสองขยักขยักแรกคือผู้อยู่เบื้องหลัง
ครับ
ผมคิดว่างานนี้มีผู้อยู่เบื้องหลังเพราะมีผู้เสียผลประโยชน์
ครับ
มีผู้เสียผลประโยชน์ในฐานะบริษัทยาหรือในฐานะอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือแม้กระทั่งผู้ที่ได้ประโยชน์จากการควบคุม
ครับ อืม
นะครับก็พยายามจะทำให้กัญชาเนี่ยไม่หลุดรอดไปอยู่ไปอยู่ในกรรมสิทธิ์ของประชาชน
ครับ
พยายามจะดึงมันให้อยู่ในคุกเพื่อจะเอามาใช้ประโยชน์แต่ผู้เดียว
ครับ
ผมเชื่อว่ามีกระบวนการนี้อยู่จริง
อืม
กลุ่มที่สองเนี่ยผมคิดว่ามีผู้ที่หวังดีอยู่จริง
ครับ
คือกลุ่มเยาวชนกลุ่ม กระบวนการมูลนิธิภาคเอกชน เอ็น จี โอ เนี่ย เป็นกลุ่มที่หวังดีต่อสังคม
ครับ
แล้วก็บอกว่ากัญชามันคือยาเสพติดก็ไม่ควรจะเอามาเพ่นพ่านในสังคม
อืม
ผมคิดว่ามีมีกลุ่มที่หวังดี
ครับ
แต่อยากจะเรียนจากกลุ่มหวังดีว่าความหวังดีที่จะเกิดผลดีมันต้องเป็นหวังดีโดยข้อเท็จจริง
ครับ
เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหวังดีโดยไม่อยู่บนข้อเท็จจริงเนี่ยมันจะกลายเป็นการหวังร้าย
อืม
ผมยกตัวรูปธรรมเช่นเราบอกว่าเอาไปคุมยาเสพติดเถอะมันจะปลอดภัย
ครับ
ผมบอกว่ามันไม่ปลอดภัยเลยเพราะเมื่อไหร่ที่เป็นยาเสพติดพวกผมลงใต้ดิน
ครับ
และกระบวนการใต้ดินเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายแล้วคนก็ไปใช้กัญชาใต้ดินเราไม่มีมาตรการรักษาความปลอดภัยเลย
ครับ
เด็กและเยาวชนยิ่งอยู่ใต้ดินยิ่งยั่วยุยิ่งอยากเจอครับเพราะฉะนั้นการเอาไปสู่ใต้ดินโทษทีครับการเอาไปสู่กฎหมายยาเสพติดแล้วบอกว่าจะกันเยาวชนได้เนี่ยเป็นความเพ้อฝัน
อืม อืม ครับ
ผมยกตัวอย่างครับ ถ้าเป็นยาเสพติดแล้วการป้องกันได้นะครับทำไมยาบ้ามันแพร่ระบาดทั่วเมือง
อืม
มันเป็นยาเสพติดนะ
ครับ
แสดงว่าโดย concept และโดยวิธีการนี้มันไม่ได้การันตีว่าจะปกป้องเยาวชนได้ครับเพราะฉะนั้นข้ออ้างเหล่านี้ผมคิดว่าก็ต้องมาทบทวนกันว่ามันจริงหรือเปล่า
ครับนะครับอ่ะท่านผู้ชมครับเรื่องของกัญชา ก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้ข้อเท็จจริงมาตัดสินมาพิจารณานะครับคำถามสุดท้ายถึงคุณพี่ประสิทธิ์ชัยอยากจะบอกอะไรกับผู้มีอำนาจบ้างในเรื่องนี้
สังคมโลกนะครับมีแต่เดินไปข้างหน้า
ครับ
หลายประเทศในโลกและแนวโน้มอีกหลายประเทศที่แอนตี้กัญชาแม้กระทั่งญี่ปุ่นหรือว่า ประเทศสิงคโปร์เองก็หรืออิสราเอลก็ก็วิจัยกัญชา
ครับ
ที่จะไปอนาคต วันนี้เรากำลัง เอาสิ่งที่ อนาคตมันกำลังไปในดึงกลับมา
อืม
และอนาคตเนี้ย อนาคตที่มันกำลังจะไปเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะคนไทยที่จะด่าทอรัฐบาล
ครับ
มันหมายถึงว่ากระบวนการทั้งโลกเนี่ยจับตาดูกระบวนการกัญชาประเทศไทย
ครับ
หลายคนรู้สึกว่าประเทศนี้เป็นอะไรไปแล้วชักเข้าชักออก
อืม
เดี๋ยวปลดเดี๋ยวไม่ปลดทั้งๆที่ไม่มีข้อเท็จจริงใหม่ว่ากัญชามันร้ายอย่างเงี้ยครับจึงฝากถึงผู้บริหารว่า
ครับ
ถ้าท่านไม่ยอมเนี่ยท่านต้องไม่ลืมว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องกัญชาแต่มันคือกระบวนการไม่ชอบธรรมเรื่องการกำหนดนโยบายสาธารณะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเรื่องกัญชามีปัญหาเรื่องทุกเรื่องในรัฐบาลใช้วิธีคิดเดียวกันมีปัญหาหมดรัฐบาลจะกลายเป็นคนมีปัญหากับประชาชนถ้าไม่ยอมเรื่องกัญชาครับ
ครับ อืม ครับนะครับโอเคครับขอบคุณพี่ประสิทธิ์ชัยมากนะฮะกับมุมมองกับแนวคิดกับจุดยืนในวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมครับนะฮะเราก็พอที่จะมองเห็นทุกมุมในเรื่องของกัญชาแล้ว อันนี้คือมุมของฝ่ายที่สนับสนุน กัญชานะครับในฐานะของพืชสมุนไพรเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้ระบบสาธารณสุขไทยเข้มแข็งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การแพทย์ไทยมันเดินไปข้างหน้าสู่อนาคตที่ดีกว่านะครับแต่ว่าที่สุดแล้วเรื่องนี้อะไรจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตก็ขอให้ใช้ข้อมูลในการถกเถียงพูดคุยกันครับเวลาทางรายการหมดลงแล้วนะครับเราสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ